มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำผมเขาติดต่อมารถมีผู้เสียชีวิตในรถนะว่ามีรถเคสลักษณะเนี้ยจะรับไหม ลองเอามาดูคือความสะอาดเราสามารถทำได้แต่กลิ่นเนี่ยมันไปทุกที่อะฮะก็ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ <laughs> มีหลายท่านเลยสนใจอยากซื้อ
จริงเหรอ
เยอะฮะ มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำผม
ค่ะ
เขาติดต่อมาทางตอนที่เขามามาล้างรถเนี่ยครับติดต่อกับทางผู้จัดการร้าน ว่ามีรถเคสลักษณะเนี้ย จะรับไหม
อืม
อ่าวันนั้นผมไม่ได้อยู่แต่ทางทางผู้จัดการนะเขาบอกลองเอามาดู ลองเอามาดูตอนแรกก็ยังไม่ได้รับปากกันว่าจะจะรับหรือไม่รับ แต่เหมือนกับว่าเขาขึ้นรถสไลด์มาแล้วว่าเราก็เลย ก็เลยต้องทำฮะต้องทำจริงๆอ่ะเคยมีเคสลักษณะเนี้ยมาติดต่อผมหลายครั้งแล้ว แต่ผมพูดตรงว่าเราไม่ได้รับนะครับเพราะว่าเราก็กลัวลักษณะปัญหาที่เกิดเนี่ย
อืม
ว่าทำไปแล้วเนี่ย เราจะกำจัดกลิ่นออกไปได้ไม่หมด
อืม
คือความสะอาดเราสามารถทำได้แต่กลิ่นเนี่ยมัน
อืม
มันไปทุกที่อะฮะในรถเนี่ยมันมันฝังเข้าไปในเนื้อเหล็กใน เนื้อพลาสติกอะไรพวกเนี้ย ครับนะ
แล้วด้วยความ
ตอนที่ลูกค้ามาบอกเขาบอกว่าอะไรบ้างคะพี่ให้ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็เขาเขาก็บอกตรงๆอะครับผมบอกตรงๆว่ารถมีผู้เสียชีวิตในรถนะอะไรเงี้ยเป็นญาติอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ก็คือเขาก็มาบอกเราแต่แรกว่า
ใช่ใช่
เราก็บอกด้วยว่าเสียชีวิตไปสักพักใหญ่แล้ว
สักพักหนึ่งใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ
โดยประมาณ
แล้วเขาพอเขาบอกลักษณะคร่าว ๆ รถตอนแรกไหมคะว่าแบบมีกลิ่น มีน้ำเหลือง อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็บอกบอกรายละเอียดอยู่ครับผมแต่ว่าเราก็ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้
อืม
<laughs> จากที่ที่ผมลงเฟซไปเราก็ทำการรื้ออุปกรณ์ภายในรถทั้งหมดสำคัญสุดคือเราต้องต้องรื้อออกทั้งหมด นะครับแต่ว่าในรถคันนี้ผมเหลือแค่จุดเดียวที่ผมไม่ได้รื้อ นะครับก็คือในในเรื่องของคอนโซลแล้วก็ระบบแอร์ นะครับคือตรงจุดนี้ก็สำคัญจริงๆก็สมควรทำแต่ผมมีคุยกับทางลูกค้าแล้วว่า
อ๋อ
ถ้าจุดนี้จะทำเนี่ยมันจะมีผลต่อเนื่องกับประกันหรือวารันตีของรถหรือเปล่าเพราะรถยังเป็นรถใหม่อยู่ ก็ถ้าเกิดจะทำเนี่ยผมแนะนำให้เข้าศูนย์
อ๋อค่ะ
อ่าถ้าเกิดมาทำที่เราเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยววารันตีจะขาด
อ๋อค่ะ
อันนี้เราเราคิดไว้นะเราก็เลยปรึกษากับทางลูกค้าลูกค้าก็บอกโอเคถ้างั้นเราก็ทำในจุดที่เราสามารถรับผิดชอบและทำได้ก็มีลูกน้องหลายคนที่กลัวครับผมหลายคนที่กลัว
อืม
ครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือทุกคนก็น่ารักน้องๆผมที่นี่ทุกคนน่ารัก
เขาทำเต็มที่เนาะ
เต็มที่เต็มที่นะครับโดยเฉพาะผู้จัดการร้านเนี่ยพวกนี้เขาเต็มที่มากเขาอยู่กันมาสิบกว่าปีแล้วจากที่โพสต์ไปปุ๊บก็มีหลายท่านเลยสนใจอยากซื้อ
จริงเหรอ
เยอะฮะหลายตามเท่าที่เห็นตอนนี้ สามสี่ ท่านละ
ทำไมอะ
ที่ทักเข้ามาทั้งข้อความต่างๆ
เขาอยาก
เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่อยากซื้อ
อยากซื้อไปใช้ ใช่อยากซื้อไปใช้
เขาอาจจะไม่ได้ถืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ครับ ครับเขาอยากซื้อไปใช้เขาบอกมีท่านหนึ่งเห็นบอกว่าซื้อไปใช้แล้วคือเขาเคยใช้รถประมาณอย่างเงี้ยแล้วแล้วดวงดี
อ่าเหมือนเป็นเรื่องดวง
อ๋อดวงดี
อ่าเหมือนกับเขาเขาเคยเจอเจอด้วยตัวเขาเองอ่ะ
แล้วร้านตั้งแต่รถคันนี้มาอยู่ที่ร้านมีพนักงานหรืออะไรยังไงแบบดวงดีถูกหวยอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อย่างเลย <laughs>
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ